วันนี้กูตื่นมาตอนเช้ากูเจอฝันร้ายแล้วไม่กล้ากลับไปนอนต่อ เนี่ยกูเจอ skin เหี้ยเนี่ยในฐานะฝันร้าย แบบกูตื่นมาตีสี่ตีห้าเปิด IG แล้วกูเจอ skin หานี่แม่งแนะนำกูขึ้นมามันทำให้กูรู้สึกแย่กับ main Morde ทุกๆคนในเวลานี้ กูว่า skin เซ็ตที่กูซื้อไปมันสว่างมากๆเลยนะแบบว่า to be fair กูไม่ได้รู้สึกคุ้มค่ากับ skin หมัดงูจงอางกูขนาดนั้นหรอกจนกระทั่งกูมาเจอ skin นี้ บางทีไอ้ skin เซตนั้นอาจจะเป็น skin สุดท้ายที่ Riot ตั้งใจทำแล้วก็ได้คิดว่าไง มันแบบไอ้เหี้ยเจงกิสข่านนี่ใครอ่ะ ก็คือถ้าเกิด Morde มึงเปิดหมวกออกมาหน้าตาแบบนี้มึงกลับไปใส่โล่เหล็กมึงเหมือนเดิมดีกว่า พี่จะบอกว่า skin นี้ราคา 3,000 บวกเหรอครับถูกครับ มันแพงเพราะอะไรวะ น่าจะพัดเตี่ยวนะน้องมึงเห็นแบบ แก้มไข่ของ Morde นี่ไหมกูว่าแพงแต่เพราะจุดๆเนี่ยนั่นแหละเพราะจุดอื่นไม่น่ามีส่วนไหนแพงแล้ว สวะใช้ได้ skin นี้สวะใช้ได้ แพงเพราะเปิดหน้างั้นพวกมึงระวังไว้เลยไอ้เหี้ยตัวละครที่ยังใส่หมวกอยู่ตอนเนี้ยดีนะแพนธีออนกูเปิดหน้าใน skin profile ไปแล้วมีใครยังใส่หมวกอยู่บ้าง มึงอย่าเสือกทำแอร์ทอกร่างคนมาให้กูเห็นนะไม่ต้องกลายเป็นเจ๊กอีกแน่ๆเลย ไม่ใช่เหรอ คือไอ้ตัวละครที่กูไม่คิดว่ามันจะเป็นแบบว่าชาวเอเชียเปิดหน้ามามันมีหนวดอะมันมีหนวดแล้วแบบคางแหลมๆแล้วก็หุ่นบวมเบียร์นิดนึงอะ ใครที่ยังไม่มีร่างมนุษย์นะครับพวกมึงระวังไว้ Riot จะเอามึงมาทำใน Exalt แล้วทำให้มึงกลายเป็นคนจีนโอเคไหมครับ ไอ้เหี้ยไม่ใช่ว่า Morde มันกล้ามแน่นกว่านี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวกูหาห้องจริงๆกูขอเคลียร์กับไอ้ skin ส้นตีนนี่ก่อนแม่งมีอะไรอึดอัดตันใจกูมากอะ skin อื่นๆโมเดลแม่งไม่ทุเรศขนาดนั้นนะเด็กๆมันแบบ skin อื่นมันซาเวจอะ แม่งแบบว่าพร้อมทุบอะ กล้ามแน่นๆแล้วทำไมนี้พุงยื่น ทำไม skin ราคา 3,000 กว่านี้ถึงพุงยื่นแล้วมีพัดเตี่ยวกับแก้มไข่ที่โผล่มานิดนึง Morde มันเท่มาตลอดจนกระทั่ง skin เหี้ยนี่ออกอะ เปลี่ยนร่างใส่เกาะหน่อยก็ไม่มี ทำไมมันไม่มีวะ ถ้าเกิดถามว่าส่วนไหนเท่กูชอบไปจังหวะทุบอกที่ลอกมาจากใน Arcane ที่ทุบอกแบบเอมเบซ่าอันนี้ก็คือก็ดูเท่สำหรับกูอยู่นะที่ทุบอกแล้วเหมือนแบบ Warcry แบบนั้นนะแต่ที่เหลือไม่น่ามีอะไรดีละ เตงเบฟว่าไงครับแมว <laughs> กด ulti 1-1บังคับดูพระเตี่ยวไอ้เหี้ยสยองจัด มึงคิดสภาพอีกฝั่งแม่งซื้อ skin Morde หานี่มาแล้วต้องไปอยู่กับไอ้คนโรคจิตในเรียมที่มีพระเตี่ยวตัวเดียวกับแก้มไข่ที่โผล่ออกมาในแอนิเมชันเมื่อกี้ แม่งน่าวิ่งออกเรียมอยู่นะ กดไหมเต้ skin นี้ไม่เอาไม่เอากูโดน scam เรื่อง skin เซตมาทีนึงแล้วกูรู้สึกดีนะที่กูกดเซตไปอ่ะ
อยากรู้
คือไอ้ skin กูว่ามันเป็นการตลาดของ Riot หรืออะไรบางอย่างแน่ๆเลยมันทำให้พวกกูคิดว่าไอ้ skin เซตเนี่ย จริงๆมันก็ไม่แย่นะถ้าเทียบกับ skin Morde ที่เพิ่งออกมาใหม่อ่ะมึงคุ้มค่าในการกดนะรีบๆกด skin เซตนี้ซะแล้วตู้หน้าจะได้ไม่ต้องกดโอเคไหม เนี่ยรีบๆกด skin นี้กันนะครับทุกคนเดี๋ยวมันออกตู้ไปมึงต้องเจอกับไอ้ skin เหี้ยนี่เป็นเวลา2 เดือนอะ <laughs> จะอยู่ในความทรงจำกูไปอีกนานอะ ในฐานะกูที่ อาจจะไม่ใช่แฟนคลับ Morde แต่กูเป็นแฟนคลับ Juggernaut หมายถึงตัวละคร Juggernaut ในเกมลีกเกือบทุกตัวกูผิดหวังใน skin สตรีนนี่มาก Faker Ahri นี่ดูดีไปเลย skin เซตโตเจ๊กหมูก็ดูดีไปเลยเหมือนกันขอบคุณที่กูสุ่มตู้นี้นะฮะตู้หน้ามึงจะไม่สุ่มโอเคไหมเตะไม่มีอะไรที่มึงเกี่ยวข้องกับ Mordekaiser อีกต่อไปแล้ว จากตอนแรกที่อาจจะคิดว่าอาจจะมีโอกาสฝึกสัก 10% แต่ตอนนี้ไม่มีละโอเคไหมมันไม่เท่มันเดี๋ยวไม่เท่เกาะงันๆสุดๆเอางี้ดีกว่าเราลองมาหาข้อดีมันกันบ้างไหมเด็กๆเราด่ามันกันจนหนำใจแล้ว เราแค่เผลอมองโลกทางเดียวเกินไปเว้ยจากนี้ห้ามด่า skin Morde นี้เราลองบอกข้อดีจาก skin spotlight 1 นาทีนี้มา เพลงดีนั่นไม่เกี่ยวกับ skin ด้วยซ้ำ ใหญ่อะไรใหญ่สัตว์ เกย์ครับ เปิดหัวนมควยแต่ละอัน เล่นเกมดีกว่า หน้าอมคือเชี่ยอะไรก่อนแบนมาดิอะไรวะน่ะพอจะพูดข้อดีก็ติดตรงราคา แต่ถ้าเกิดบอกว่ามันราคา500เนี่ยมัน1820 RP อ่ะ มันเป็น skin ที่กู๊ดเลยนะทุกคนยิ้มอ่ะอุ้ย Riot กลับมาแล้วอะไรแบบนี้ทุกคนก็คงพูดแต่พอแม่งแบบ Exalted skin ปุ๊บ ทุกคนจะแม่งมองหาข้อเสียแม่งแบบแล้วก็เอาไปเทียบนู่นเทียบนี่กันด้วย